สวัสดีเก้าท่านครับ สวัสดีพี่น้องทั้งต่างประเทศสบายดีฟังซ้าย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับมาฮอดแล้ว วันนี้ที่งานสมโภชและไหลเรือไฟ อำเภอเต่างอยครับ สวนสาธารณะเต่างอยพี่น้อง สนามเป็นพันไร่เตยลงไปครับ มือแรงบัตรยี่สิบบาทครับ เบิงหมอลำสอดแจ้ง มาก่อนก็ได้นางมาซาก็ได้เบิงครับมื้อนี้สนามอลังการอีหลี เก็บบัตรยี่สิบบาทนะครับ มามามาสกลนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครพนมอะไรอย่างอีกเกาะหนองคายอันพี่น้องอยู่ใกล้สกลนคร มาครับ อยู่ใกล้เขาวงกาฬสินธุ์นี่พร้อมลัดกวมเขามากกะฮอดแล้วรุ้งหลานกวงมากมาย สวัสดีแม่สุภาพรแม่อรไทยครับป้าพี่น้องกดแชร์น้ำได้เบิงพร้อมกันครับบอบอนนมันสีเด้บอถ้าบอแชร์บ่ได้เบิงพร้อมกันเด้ กดแชร์ครับ ทุกคนเข้ามาแล้วกดแชร์ก่อนแล้วก็กดรูปหัวใจนะครับ เพื่ออ่าได้ได้บอนุนได้ฮู้ว่าผู้ใดเบิงไทยครับแม่สมควรแม่ แม่สันตะวันพลพันธ์พลพันธ์แม่อรไทยฮอดแล้วบอนุนคนรอเพิ่นว่า บอลตุ่มอีกแล้วแม่ แมนงานเดียวกับที่ซ้อมาเล่นตอน หน้ารถเราอะนะ มันไม่มีที่แล้วอะ พี่น้องเขาเอาข่าวสารมาส่งเบิดหนึ่งก่อนบรรยากาศก่อน เดี๋ยวได้ โอ้ยสวัสดี สี่ร้อยเจ็ดสิบ ขอบคุณดาว ห้าสิบ ดวงครับ รถมาฮอดแล้วพี่น้อง กดแชร์เร็วๆเดี๋ยวเบิ่งพร้อมกัน แบตข่อยกะซีเบิร์ด ฝนตกบ่จ้า ตกพอแต่ปล่อยๆ ให้หญ้างาม